ในยุคผมเป็นวัยรุ่นเนี่ยบ้านผมขายชาแต่ผมไม่มีความภาคภูมิใจในอาชีพตัวเอง ของผม100 กว่าปีละ ที่ผมช่วยพ่อแม่ทำผมก็พยายามลบเล้าเปลี่ยนเป็นไฟฟ้าเถอะจนมาวันหนึ่งกลายเป็นว่าไอ้นี่กลับเป็นข้อดีในปัจจุบันซึ่งคนอื่นไม่ค่อยมีแม้แต่จีนเองก็มาซื้อชาเรากลับไปขายที่เมืองจีน If you want you can inbox my page Facebook and we can send for you. ปู่เป็นคนเริ่มกิจการก็แบ่งชาจากร้านใหญ่ๆซื้อจากยี่ปัวมาทำเป็นห่อเล็กสมัยก่อนน่ะมีถังไม้แล้วก็มีปี๊บข้างหน้าแล้วก็หาบออกไปขายต่อมาเนี่ยก็มาเช่าที่ที่อยู่ปัจจุบันนี้แหละก็มาอบแล้วก็ส่งภัตตาคารทั่วไปขายเวลาเราไปทานอาหารเขาจะมีเสิร์ฟเป็นน้ำชาเป็นถ้วยเล็กๆให้ดื่มล้างปาก ในยุคนั้นเขาเติบโตเราก็ไม่เติบโตตาม ร้านเราร้านเล็กแล้วเราไม่มีการตลาดเราก็ขายเฉพาะในกลุ่มของเรามันก็เลี้ยงชีพอยู่ได้นะแต่อาจจะไม่โตมากการผลิตเราก็ไม่เยอะก็ยังคงรูปแบบเป็นเตาถ่านอยู่ก็เปลี่ยนเป็นเตาไฟฟ้าละแต่อย่างเตาถ่านเนี่ยต้องติดต่อเนื่องตลอดเวลาก็เหมือนกับเราหุงข้าวเสร็จเราก็เอาขี้เถ้าเกลี่ยกบๆเอาไว้ก็อย่างเงี้ยทั้งวันจนถึงตอนเย็นจะต้องมีวิธีเลี้ยงไฟคือคุณติดว่าคุณไปเลย7วัน10วันการอบด้วยเตาถ่านเนี่ยเกิดจากการสั่งสมประสบการณ์คือจริงๆสมัยก่อนผมก็พยายามลบเล้าเปลี่ยนเป็นไฟฟ้าเถอะแกคำนวณว่าลูกค้าจำนวนที่เราขายออกไปยังไม่จะมีความจำเป็นต้องใช้ไอ้นี่กลับเป็นข้อดีในปัจจุบันซึ่งคนอื่นไม่ค่อยมีเมื่อไรที่เราอบเพื่อกระตุ้นมันเราก็ได้ทั้งความนุ่มกับความหอม ในยุคผมเป็นวัยรุ่นเนี่ยบ้านผมขายชา แต่ผมไม่มีความภาคภูมิใจในอาชีพตัวเอง เพราะมองว่าคือเครื่องดื่มของคนแก่ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยวัยรุ่นไม่กล้าเดินเข้าร้าน อย่างเนี้ยเดี๋ยวนี้ลูกค้าชาที่อายุน้อยที่สุดของผมเรียนมัธยมต้น เราก็คิดว่าพยายามรักษาอันเดิมเอาไว้ทำต่อเนื่องไปจน เริ่มเป็นที่รู้จักลูกๆเขามาช่วยก็มาทำเพจร้านมันก็จะได้ลูกค้าอีกแบบหนึ่งทำให้เราสามารถ present ตัวเราเองในนั้นได้เดี๋ยวนี้กลายเป็นว่าคุณอยู่ที่ไหนในโลกคุณสามารถสั่งชาได้หมดเลย จริงๆแล้วเนี่ยเตาถ่านเนี่ยมันไม่ใช่เครื่องมือวิเศษวิโสอะไรหรอกแต่เหมือนว่าคุณทำร้านอาหารตามสั่งเนี่ยคุณจะต้องมีเตาเพื่อผัดกับข้าวยุคต่อมามันก็จะเปลี่ยนเป็นเตาแก๊สเดี๋ยวนี้ยุคใหม่ก็จะเป็นอาหารกึ่งสำเร็จรูปเข้าไมโครเวฟเลยหรือแกะห่อกินเลยอย่างเงี้ยทีนี้เนื่องจากในยุคนั้นเขาเติบโตเราก็ไม่เติบโตตามเขาคือพัฒนาการช้ากว่าเขาว่าเถอะลูกค้าหลายคนบอกว่าเตาถ่านมันจะไอ้นั่นกว่าแต่เตาไฟฟ้าถ้าอบด้วยเทคนิคดีๆก็อาจจะได้ใกล้เคียงกันหรือว่าได้ไม่แพ้เตาถ่านก็ได้แต่มันยากเดี๋ยวนี้แม้แต่เตาไฟฟ้าคนอบเป็นก็น้อยลงการอบชาพวกนี้เนี่ยวิธีควบคุมความร้อนก็คือใช้ขี้เถ้ามากลบผมทุบถ่านเสร็จผมจะก่อเป็นโดมแล้วก็จุดจากข้างบนลงไปข้างล่างเตาที่ผมจุดนี้จะเป็นเตาทึบเพื่อเราต้องการหนึ่งบังคับความร้อนขึ้นลงทางเดียวแล้วเป็นการติดจากบนลงล่างทุกวันเราจะโกยขี้เถ้าออกโกยขี้เถ้าออกแล้วใส่ขี้เถ้าใหม่ ต้องมีเทคนิคการเลี้ยงไฟถ้าไม่งั้นอบไปวันสองวันมันก็มอดดับ แม้แต่จีนเองก็มาซื้อชาเรากลับไปขายที่เมืองจีนเขาบอกมันไม่เหมือนกันกระบวนการผลิตการอบแล้วก็ยังมีแพคเกจจิ้งเดิมที่ห่อด้วยกระดาษห่อด้วยมือแบบนี้คุณภาพและกระบวนการอบชาของเราค่อนข้างจะคงเส้นคงวาคือเราก็ขายได้เรื่อยๆนะต่างชาติเนี่ยมาเยอะช่วงปลายปีถ้าสนใจก็มาเลยที่หัวลำโพงเนี่ยเข้าไปใน Facebook ก็ได้เดี๋ยวนี้มันก็สะดวกเราก็มีใน Shopee บ้างนิดหน่อย ผมเองก็ไม่เป็นที่คาดหวังของเตี่ยแล้วผมก็พยายามปฏิเสธจนทุกวันนี้ผมคิดว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยถูกต้องมากเลยสืบทอดทำของตัวเองดีกว่าไปเป็นลูกจ้างกินเงินเดือนเขาคือเราก็ไม่ได้คาดหวังนะเพียงแต่เราทำเป็นประเพณีสืบทอดจากบรรพบุรุษมาเรื่อยๆเพียงแต่ว่ามันต้องขายความซื่อสัตย์เป็นอันดับแรกความจริงใจต่อลูกค้าคุณภาพของสินค้าก็ทำให้มันสืบทอดมาเรื่อยๆเรื่อยๆรุ่นต่อรุ่นมา